องสาม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを
สวัสดีครับ วันนี้เสนอตัวลำโพง SAAG นะครับ โมเดล D เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ รุ่น Arrow สองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงแบบ แจ็ค สามจุดห้า ใช่ไหม แจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ด้วยนะครับ มี ยู เอส บี ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับ สะดวกพกพาเสียงดีเสียงชัดนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจหรือชอบในความกระทัดรัดของ ลำโพงตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ ตัวนี้นอกจากจะมีเสียงที่ดีแล้วขนาดกระทัดรัดแล้วนะครับ ก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็น อาร์ จี บี นะครับข้างหน้าเพิ่มความสวยงามให้กับลำโพงอีกนะครับ ตัวนี้รหัสรุ่น D เจ็ดสิบเอ็ด รุ่น Arrow ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ ลองทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้สินค้ามีเลยนะครับ โอเค จะมีลิงก์ด้านล่างแปะไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ